โพสต์ยังไงให้ยอดขายปัง ขอขอบคุณพี่บีเช้าเม็ดเย็นเม็ดที่ให้คลิปมาเป็นสื่อการเรียนการสอนในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมาก ชัดเจนกระชับน่าสนใจอยู่แล้ว แต่เราสามารถเพิ่มความน่าสนใจขึ้นไปอีก ด้วยแถบบนและก็แถบล่างแบบนี้ครับ เจ้าแถบบนล่างนี้นะครับ เอาไว้เน้นชื่อร้าน ชื่อสินค้า ราคา แล้วก็ที่ติดต่อสำคัญมากจริงๆครับ และหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของเขานั่นก็คือการดึงความน่าสนใจ ดึงสายตา เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยให้ผู้ชมเข้าใจเรามากขึ้นจริงๆครับ ผมว่านะ ถ้าทำรายละเอียดให้ดีๆ ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้แค่ดูเฉพาะคลิปไม่ต้องไปอ่านบรรยายสรรพคุณอะไรเยอะแยะเลย และนี่คือประโยชน์ของแถบบนแถบล่างนะครับ เพิ่มอีกนิดเดียว แต่ว่าลูกค้าเข้าใจเรามากขึ้น เอาไปดูคลิปเต็มของพี่บีกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเราเช้าเม็ดเย็นเม็ดครับนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ทุกท่านได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ พร้อมรับประทาน 3 แบบที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอบนะครับ แบบเคลือบน้ำตาลรสกาแฟ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือแบบอบพร้อมเยื่อนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะมีแพ็กเกจแค่ถุงใหญ่นะครับ ถุงละ 500 กรัมหรือครึ่งกิโล แล้วก็มีบางท่านก็บอกมาบอกบีฉันไม่ได้อยากทานเยอะขนาดนี้ ฉันอยากทานลดลงมาหน่อยให้มันเล็กๆ ลงมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอาใจหลายท่านครับ ก็มีแพ็กเกจขนาดใหม่นะครับ อย่างที่เห็นในมือผมนี่นะครับ แพ็กเกจขนาด 200 กรัมครับผม สั่งแค่ไหนเราก็ส่งนะครับ สนนราคาเป็นอย่างไร ท่านสามารถเช็คที่คอนเทนต์ด้านบนนี้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ เช้าเม็ดเย็นเม็ดขอบพระคุณครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ พี่บีเล่นซะเดือดเลยนะครับ ผมจะมีเทคนิคการโพสต์สำหรับนักขายออนไลน์อีกมากมาย ฝากติดตามทางเพจณัฐจักรพันธ์ แต่ถ้าขี้เกียจรอมาเรียนกันได้เลยนะครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ